ช่องนี้มีสาระ
ประโยชน์ของน้ำขิง ยิ่งดื่มยิ่งดี สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องนี้มีสาระ มีสิ่งดีๆมานำเสนอ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับน้ำขิงที่หลายๆคนชอบดื่มกันเป็นประจำค่ะ น้ำขิง เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอีกชนิดที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะประโยชน์ของขิงมีมากมาย ยิ่งดื่มเป็นประจำจะสามารถแก้ได้หลายอาการเลยทีเดียวค่ะ 1. ช่วยย่อยอาหาร แก้อาการท้องอืด สารประกอบฟีโนลิกในขิงมีส่วนช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองในลำไส้ พร้อมทั้งยังมีฤทธิ์กระตุ้นในการทำงานของระบบย่อยอาหาร นอกจากนี้ขิงยังมีฤทธิ์กระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหาร และลำไส้ ส่งผลให้อาการท้องอืด แน่นท้อง และอาการท้องเฟ้อให้บรรเทาลงได้ 2. บรรเทาอาการคลื่นไส้ ฤทธิ์ร้อนของขิงเป็นยาแก้อาการคลื่นไส้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอาการคลื่นไส้ที่เกิดจากความผิดปกติของกระเพาะอาหาร และลำไส้ ที่ได้รับสารเคมี หรืออาหารแสลงบางอย่างมา นอกจากนี้ การดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกจะสามารถลดอาการคลื่นไส้ในผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดได้ด้วยนะคะ 3. ช่วยลดน้ำหนัก ผลการศึกษาของนักวิจัยชาวญี่ปุ่นที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารในปี 2008 พบว่า ขิงมีส่วนช่วยเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้มากกว่าปกติ จึงมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้ นอกจากนี้ น้ำขิงอุ่นๆยังสามารถช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก รวมทั้งลดระดับฮอร์โมน ซึ่งเป็นสาเหตุของความเครียด อันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ร่างกายบริโภคไขมันมากขึ้นจนทำให้น้ำหนักขึ้นได้อีกด้วย 4. ฆ่าเชื้อโรค และแบคทีเรีย จากการทดลองน้ำที่ได้จากการแช่ขิงพบว่า น้ำขิงสามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และพยาธิชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี อีกทั้งสารในขิงยังมีอานุภาพมากพอจะลดโอกาสติดเชื้อต่างๆของร่างกายได้โดยเฉพาะ หากเราดื่มน้ำขิงเป็นประจำ จะสามารถต่อสู้กับเชื้อไวรัสโรคหวัด และอาการไข้ได้อย่างเต็มที่ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคหวัดได้ง่ายๆ 5. บำรุงรักษาสุขภาพช่องปาก สารจิงเกอรอนของขิงยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพช่องปากด้วยนะคะ โดยมีส่วนช่วยกำจัดเชื้อโรคอันเป็นสาเหตุของโรคเหงือกอักเสบ และคราบปลักในช่องปากเราได้อย่างมีประสิทธิภาพเชียวล่ะ 6. ช่วยลดอาการอักเสบ ขิงอุดมไปด้วยสารต้านการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระก็ค่อนข้างสูงนอกจากนี้ ในขิงยังมีสารจิงเกอรอน ซึ่งมีฤทธิ์รุนแรงกว่าแอสไพริน และยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบภายในร่างกาย ดังนั้นหากดื่มน้ำขิงเป็นประจำ ก็จะช่วยป้องกันการอักเสบในร่างกายได้อีกทางหนึ่ง 7. เป็นยาลดปวด อย่างที่บอกว่าสารจิงเกอรอนมีฤทธิ์แรงกว่ายาแอสไพรินซะอีก ซึ่งก็สอดคล้องกับการศึกษาที่พบว่า การดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกวันมีส่วนช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนื่องจากการออกกำลังกายได้ราวๆ 25% เลยค่ะ 8. แก้ปวดประจำเดือน คุณสมบัติข้อนี้ของขิงเป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนคู่ควรอย่างแรง โดยผลการศึกษาพบว่า นอกจากขิงจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวได้แล้ว น้ำขิงยังมีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดประจำเดือนของสาวๆได้ราวๆ 47% เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน และอาการท้องเสียที่สาวๆบางคนอาจจะเป็นระหว่างวันแดงเดือดได้ด้วย 9. ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง น้ำขิงมีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง อีกทั้งในน้ำขิงยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกาย และยังมีสารเคมีธรรมชาติที่ไปช่วยกระตุ้นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่จะช่วยลดโอกาสเกิดเซลล์มะเร็งร้ายได้ ที่มา คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาด คลิปสาระดีๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ